สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคม 2568 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เราเริ่มต้นกันด้วยพลังงานไพ่คู่บุญนะคะ พลังงานไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวมังกรนะคะ ข่าวดีค่ะ นะคะการสื่อสาร ข่าวสารข้อมูลใครรอข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวดีทางการเงินการงานข่าวดีของความรักก็ได้ ท่านจะได้ข่าวสารที่ดีนะคะได้รับข้อมูลข่าวสาร นะคะเป็นเรื่องของโอกาสดีๆในชีวิตได้นะคะ ในตำแหน่งการเงินค่ะท่าน จะเป็นคนที่รอบคอบระมัดระวังอย่างมากนะคะในการทำมาหากินน่ะท่านจะเป็นคนที่แบบหาโอกาสให้ตัวเอง นะคือ เป็นภาพเทวดากลางปีก ในภาพนะคะแล้ว ตำแหน่งโชคลาภด้วยการเงินหมายเลข48นะคะตำแหน่งตัวตน20ก็มองว่าท่านจะมีโอกาสดีๆเข้ามาและท่านเป็นคนเนี่ยโอกาสใช่ไหมคะซองที่ปิดผนึก ด้วยลักษณะเหมือนมังกรสีแดงเป็นสัญลักษณ์ดอกไม้แล้วมีมังกรนะคะอาจารย์จึงมองเป็นข่าวสารข้อมูลที่ดี ตำแหน่งการเงินก็แปลว่าได้โชคลาภทางการเงินจากการทำมาหากินและท่านจะเป็นคนรอบคอบระมัดระวังนะคะที่จะไม่ให้ตัวเองเพลี่ยงพล้ำกับอะไรก็ตามที่เข้ามาจะเป็นคนที่ เขาบอกว่าคิดอยู่ก็หมายถึงเป็นคนที่รอบคอบไต่ตองในการชั่งน้ำหนักอะไรก็ตามไม่ได้ว่า รีบด่วนการตัดสินใจแต่จะต้องพินิจพิเคราะห์นะคะ อย่างติดต่อดีลเจรจากับคู่ค้าคู่สัญญาท่านก็จะเป็นคนที่รอบคอบในเรื่องของเอกสารข้อมูลในการเซ็นสัญญาอะไรก็ตามเนี่ย ท่านเป็นคนที่รอบคอบมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วคนเกิดมังกรเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวเสาร์จะเป็นคนคิดเยอะคิดมากรอบคอบละเอียดถี่ถ้วนอยู่แล้วด้วยนะคะ ในตำแหน่งการสื่อสารข้อมูลหมายเลข66คุณค่านะคะ ก็แปลว่าการติดต่อเจรจาอะไรก็ตาม สำเร็จค่ะเพราะเขาเห็นในคุณค่าเห็นในความสามารถของท่านนี่แหละ นะคะการสื่อสารอะไรก็สำเร็จได้โดยง่ายการเดินทางปลอดภัย นะเพื่อนญาติพี่น้องให้การยอมรับในตัวท่านเสมอ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยหมายเลข9ดาวพระเกตนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาบ้านคุ้มครองทุกคนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ในตำแหน่งบุตรบริวารนะคะไพ่บอกว่าพื้นที่แห่งความสำเร็จหมายเลข78นะคะ ตำแหน่งเสี่ยงโชคด้วยเนาะ78ของท่านมี78 48 20นะคะตำแหน่งศัตรูท่านชนะ เพราะท่านมีเทวดาประจำตัว หมายเลข74เทวดาประจำตัวคุ้มครองอยู่ศัตรูแพ้ภัยค่ะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะท่านได้ไพ่บอกว่าพื้นที่แห่งความเมตตา แสดงว่าคนรักของท่านเป็นคนจิตใจดีงาม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความรู้สึก ห่วงหาอาทรท่านอยู่เสมอช่วยเหลือกันได้ support กันได้นะคะ โอ้โหพลังงานไพ่ นะคะนาคเกี้ยวค่ะต่อเนื่องยาวนาน ต่อเนื่องยาวนาน38นาคเกี้ยวถ้ามองสุภาพให้ระวังกล้ามเนื้อ ระวังข้อกระดูกกล้ามเนื้ออาจจะปวดเมื่อยทั่วๆไปเฉยๆนะคะ โอ้แต่ไพ่สวยมากเลข8 infinity เลยนะคะ ในตำแหน่งสุภาการเติบโตหมายเลข12มองการไกลท่านจะเป็นคนที่เห็นโอกาส เล็งเป้าหมาย และลงมือทำค่ะหมายเลข12เนาะ ดาวพระราหูด้วยมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของ การงานเรื่องของการผลักดันชีวิตตัวเองและผู้หลักผู้ใหญ่เห็นในความสามารถสนับสนุน เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะไพ่ใบนี้นะ ในตำแหน่งการงานมั่นคงนะคะมีคนสนับสนุนมี คนเมตตานะคะมีเพื่อนแท้มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอย support ได้ด้วยคือท่านไม่โดดเดี่ยวในเรื่องของงานเพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือเป็นแรงหนุนเป็นแรงใจอะไรประมาณนั้น ในตำแหน่งโชคลาภหมายเลข61นะพื้นที่แห่งความมั่งคั่งว้าวมั่งคั่งร่ำรวยได้ละค่ะแบบนี้นะคะโชคลาภเข้ามาเต็มๆเลย เนี่ยค่ะ หมายเลข46ตำแหน่งสรุปนะเป็นภาพองค์เทพอาจจะพระเจ้าตากหรือพระนเรศวรก็ได้ และแปลว่าท่านมีโอกาสจากเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถ จากการเดินทางสำเร็จ success นะคะดวงดีดวงปังเหมือนกันนะคะโอเคเรามาต่อด้วยดวงความรักค่ะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ชาวมังกรนะคะ พลังงานไพ่5ดาบเหมือนเข้าลักษณะแบบ เย่อหยิ่ง <laughs> มั่นอกมั่นใจในตัวเองโอ้ ท่านอาจจะมีปัญหากันนะแบบนี้นะ ความขัดแย้งกันทะเลาะเบาะแว้งกันนะ อาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นะ อัศวินไม้ แต่ท่านมองว่าท่านไม่แยแสนะ ถ้าเขาคนนี้ไม่ปรับตัว ไม่กลับตัวกลับใจ ท่านพร้อมที่จะไปซะด้วยสิ ท่านมีความรู้สึกว่าท่านหาเงินเก่งทำงานเก่งมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้สบาย ไม่เห็นต้องแคร์ใคร ก็ไปจดจ่อมุ่งมั่นกับเรื่องของเงินเรื่องของรายได้เรื่องการทำมาหากินของตัวเอง มีเป้าหมายในชีวิตก็คือการสร้างตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าความรักมีแล้วมันทุกข์มีแล้วมันเหนื่อย จริงๆอ่านแบบนั้นได้จริงๆอะชาวมังกรเหมือนชาวมังกรบอก ก็ออกไปจากชีวิตฉันไปเลย ถ้าคิดว่าตัวเองทำ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ให้ ความรู้สึกดีๆกับท่านท่านก็บอกให้เขาออกไปจากชีวิตแบบนั้นน่ะ get out อะนะ tower ห้าดาบมันแปลอย่างนั้นได้เลยอะนะคะโอเคดูเขาบ้าง เขาจะไปได้ยังไงก็เขารักท่านอยู่เขาก็จะบอกว่ามัน เป็นแค่อารมณ์แบบ อาจจะมีปัญหาบ้างอะไรเขาก็ยอมแพ้ยอมจำนน ยอมซิโรราบ อยากมีท่านอยาก มีความรักเจ็บปวดทรมานใจอย่าให้เขาไปไหนเลยได้ไหมอ่ะ อาจจะบอกผมยังรักคุณอยู่อ่ะคุณยังอยู่ในใจผมอ่ะคุณ เป็นคนเดียวที่ผมไม่เคยลืมผมลืมไม่ได้ฉันลืมไม่ได้ ถ้าคำพูดของคุณทำให้ฉันเจ็บมากเลยนะ เขาก็จะพูดอย่างนี้เลยนะเนี่ยอ่านจาก ไพ่ที่แปล ข้อความนะคะเขารู้สึกเจ็บปวดกับคำว่า ออกไปจากชีวิตนี่แหละเขารับไม่ได้เลยนะเขาบอกว่า เขาผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนี้นะคะไม่ได้ตั้งใจมันอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของอะไรที่ต้องดีลกับคนนั้นทำให้คนนั้นเข้ามา ในชีวิตเขาและเขาก็ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรมันอาจจะติดต่อกันเพราะผลประโยชน์ในเรื่องงานนะถ้าอาจารย์มองนะแล้วยังไงต่อล่ะ ตกลงแล้ว ท่านกับเขาจะคืนดีกันไหม จากสถานะที่มีปัญหากันอยู่เนี่ย ราชาไม้ก็ยังนั่งกันอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน โอ้ นะโอเค9เหรียญ ก็อาจจะเหมือน อาจารย์มองตัวท่านมากกว่าตัวเขาพยายามแต่ตัวท่านยังมีความรู้สึก ยังเล่นตัวอยู่ก็ได้ยังแบบทำเป็นไม่สนใจ เดินหันหลัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปทุ่มเทกับงานของตัวเองยังมีความรู้สึกน้อยใจ นะ ขอใบสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ยุ่งอะสิตัวท่านเหมือนยังเจ็บปวดกับการกระทำของเขา ยังเหมือนเล่นตัวแต่ก็ยังรักนะเพราะ5เหรียญมันคือ ก็ไปไหนไม่ได้หรอกความรู้สึกในใจอะแต่การกระทำ หันหลังไม่สนใจทำเย่อหยิ่งใส่เขาอะนะประมาณนั้นอาจารย์ขอเพิ่มนะตกลงแล้วเนี่ย ท่านจะให้โอกาสเขาไหม จะได้คืนดีกันไหม สุดท้ายสรุปแล้วนะคะ ไพ่ The Magician เขาต้องปรับปรุงตัวเขาจริงๆให้ท่านแน่ใจอะ Page of Wands ว่าจริงจังจริงใจจะไม่ ทำผิดอีกและอาจจะต้องเป็นคำมั่นสัญญาไพ่ Star นี้มันคือ ภาพกรวดน้ำคว่ำขันก็คือต้องเลิกกับคนนั้นหรืออะไรให้ชัดเจนให้ท่านเห็นจริงจังนะท่านก็ยังจะให้โอกาสพอไพ่ขึ้นสามไม้ ก็ยังพร้อมที่จะพูดคุยแต่ต้องชัดเจนนะ ต้องอย่ามาให้รู้ทีหลังนะไม่งั้นบอกเลย ดูสิเล็งธนูละ เจ็บนะอะไรประมาณนี้เลยนะนี่คือชาวมังกรนะเนี่ย จะให้โอกาสต้องแสดงให้เห็น ว่า ตัดขาดสัมพันธ์นั้น ต้องชัดเจนอะไรประมาณนี้นะชาวมังกรก็ยังให้อภัยอยู่แหละแต่ต้องมีความชัดเจนให้เห็นนะโอเคขอดูความรู้สึกของคนนั้นที่มีต่อชาวมังกร ความรู้สึกลึกๆในใจเขาอ่ะเขาคิดยังไงเขารู้สึกอย่างไร ในตัวท่านนะคะ เขามองว่าท่านเป็นคนน่ารักนะจริงๆแล้วเขามองความสดใสความน่ารักและท่านเป็นคนที่ อาจจะมองโลกในแง่บวกก็ได้เป็นคนที่ดูแล้วมีเสน่ห์มี ความเป็น positive อะบางคนนะ จริงนะคะแค่เห็นหน้ามันก็ negative แล้วก็มีนะคะแต่เขาเห็นท่านแบบเป็นพลังบวกในชีวิตเขาเสมอ นะเขาคิดถึงเขาโหยหานะเขาถ้าเขาอยู่คนเดียวเขาจะรู้เลยชีวิตเขาเนี่ยขาดอะไรไปสักอย่างเขารู้ตัวแล้วว่าเขาทำผิดกับท่านจริงๆนะเนี่ยความสำนึกผิด เพราะท่านเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขามีชีวิตชีวาแต่เมื่อไหร่ขาดท่านไปอะมันเหงามันไม่มี passion กับการทำงานไม่มี ความรู้สึกว่า เอ้ยชีวิตนี้มันน่าตื่นเต้นมันน่าท้าทายอ่ะ มันหายไปเลยอ่ะเขาจะบอกเลยว่าถ้าไม่มีท่าน โลกนี้ก็ไม่น่าอยู่อะไรประมาณนั้นแต่ไม่ได้แปลว่าเขาคิดแบบนั้น คิดสั้นอะไรนะแต่ในความรู้สึกมันเหงามันน่าเบื่อหน่ายไปเลยอะไรประมาณนั้นนะคะในความรู้สึกของเขาถ้า ไม่มีท่านอยู่เคียงข้างเขาอะชีวิตเขามันไม่มีอะไรน่าสนใจอีกต่อไปอะไรอย่างนั้นนะคะขอเพิ่มด้วยพลังงานไพ่ ฮารุออราเคิลนะคะ เขาอะบอกว่าเขาอยากคุ้มครองปกป้องนะ เขายังอยากที่จะมีท่านและอยากปกป้องดูแลนะอยากมีชีวิตที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทาง นะและยังอยากมีโอกาสในเรื่องของการทำมาหากินร่วมกันอาจอยากทำธุรกิจหรือเปิดธุรกิจให้ท่านโน่นนี่นั่นก็ได้นะไพ่จึงบอกว่าลองให้โอกาสกันดูนะ อย่าเพิ่งแบบเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าคนที่ พลาดไปแล้วจะกลับตัวกลับใจไม่ได้ลองคิดใหม่นะ จงให้โอกาสกันนะเพื่อนร่วมเดินทางนั่นเองนะคะ โอเคมาดูดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดนะคะ พลังงานไพ่ขึ้นสองไม้นะคะ คนโสดกำลัง เหมือนคิดถึงใครบางคนมา คนโสดหมายถึงยังไม่มีใครถึงขั้นจริงจังแต่มีคนคุยก็ได้นะ เพราะสองอ่ะหมายเลขสองคือการสื่อสารเนี่ยจริงมีคนคุย มีคนคุยแต่เหมือนนิ่งๆกันไป ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขากับท่านจะเป็นคู่กันได้ไหมหรือจะกลับมาได้ไหมนะคะแต่ขึ้นไพ่การ return กลับมานะ ไพ่ strength โอ้จริงด้วยแหละอาจารย์ว่าคนเก่าที่เคยคุยแล้วเลิกคุยไปอ่ะอาจจะคุยกันโซเชียลเนาะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คนนั้นแหละจะกลับมาคุยอีกนะจะกลับมาคุยอีกนะคะคนโสดเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน ที่ท่านจะเจอในปักนี้ไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักเลยอาจจะเคยคุยแล้วเลิกคุย นะคะเลิกคุยแล้วกลับมาคุยใหม่นะจะเป็นคนที่เคยคุย เป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน ที่จะเข้ามานะคะ แล้วได้สานสัมพันธ์กันไหมไพ่พระสังฆราช ไพ่สามไม้เหมือนเขาอ่ะอยากมั่นคงอยากจริงจังขึ้นมาแล้วนะ การปรับสมดุลโอ้จริงด้วยสองถ้วย อ๋อดีมากเลยอ่ะอยากผูกพันแล้วค่ะนะอยากผูกพัน มีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะหลังจากที่ถอยออกไปจากความสัมพันธ์จากการพูดคุยกันนะกับท่านแล้วเลิกคุยไปอ่ะเขาอาจจะไปเจอใครใหม่อะไรก็ตาม คนคนนั้นแหละที่จะกลับมาขอรักท่านอีกครั้งนะ คนโสดนะเป็นคนที่เคยคุยเคยรู้จัก มาก่อน แล้วยังไงอีกอ่ะขอไพ่สรุป 7เหรียญ พลังงานความมั่นคง การมองอนาคตเติมเต็มความรักหรือว่าคนนั้นอายุน้อยกว่าท่านก็ได้นะ เหมือนเป็นรักต่างวัยไม่ว่าใครจะน้อยกว่ามากกว่าเหมือนเป็นรักต่างวัยความชัดเจนนะคะ1ไม้10ไม้ความผูกพัน ราชินีพระจันทร์ท่านมีเสน่ห์จนเขา ไปไหนไม่ได้ <laughs> คือมันอยู่ตรงนี้แหละต่อให้เลิกกันไปต่อให้ตอนแรก ก็คิดว่า คุยไปเถอะ เรายังไม่ได้ตัวเขานะคะเราไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเขาคนที่เข้ามาคุยกับท่านตอนแรกไม่ได้คิดจะจริงจังเหมือนคิดแค่คุยเป็นเพื่อนเล่นทั่วๆไป นะคะแต่แล้วอยู่ๆพอหยุดคุยหรือพอมีเป้าหมายใหม่เขาก็ไปแต่แล้วเขามาสำรวจแล้วเขารู้ใจตัวเองอะเหมือนไพ่จะอ่านแบบนั้นแล้วรู้สึกคิดถึง อยากขอโอกาสกับท่านใหม่อยากเรียนรู้กันใหม่นะคะเพราะฉะนั้นปักนี้คนโสดจึงเป็นเรื่องของ สิ่งเก่าๆที่เคยพูดคุยแล้วจะกลับมา เคยบล็อกกันไปเคยหยุดความสัมพันธ์หยุดการติดต่อจนท่านคิดว่า คงไม่มีโอกาสนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคนนั้นแหละจะกลับมาลองดูนะคะไพ่อ่านได้ประมาณนี้นะจ้าคนโสดจ๋าประมาณนี้ค่ะโอเคขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ